Doczilla Streaming มีสารคดีใหม่เพียบ Full HD 79 บาท ที่ doczilla.com
ยังเป็นปริศนาว่าเกิดอะไรขึ้น นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่ามีดาวขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 ไมล์พุ่งเข้าชนโลก ช่วยกำจัดเจ้าโลกให้สูญพันธุ์ เมื่อสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่สูญพันธุ์ไป สายพันธุ์ที่เล็กกว่าแต่ปรับตัวได้มากกว่าก็เข้ามาแทนที่ แต่ละชนิดเรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จด้วยหนทางของมันเอง บ้างอาศัยความว่องไวและปากที่ทรงพลัง บ้างใช้พละกำลังและหนังที่หนา แต่ไม่ว่าแต่ละสายพันธุ์จะปรับตัวไปอย่างไร การต่อสู้ระหว่างชีวิตกับความตาย มีกฎง่ายๆอยู่ข้อหนึ่ง ผู้ที่รอดชีวิตเท่านั้น ที่สามารถส่งผ่านอุปนิสัยไปสู่ลูกหลาน ตัวที่ตายไม่สามารถทำได้ ในบรรดาสัตว์ทุกๆชนิดในหนังสือประวัติศาสตร์ของพันธุกรรม เจ้าปีศาจตัวนี้เป็นผลผลิตของช่วงแห่งความเป็นความตายที่ยืนยงอยู่ได้โดยรุ่นก่อนๆของมัน ต้นตระกูลของมันเป็นญาติของละมั่งและหมูวอเตอร์เชฟโรเทน กินดอกไม้ ผลไม้ และเชื้อรามานานกว่า 20 ล้านปี ตลอดเวลาทั้งผู้ล่าและผู้ถูกล่าต่างมีวิวัฒนาการ ความว่องไวและกลยุทธ์ทำให้มันเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสม ภายใต้สายตาสอดแนมที่เฉียบคม เจ้าเชฟโรเทนดำน้ำอีกครั้ง มันเคยชินกับการทำอย่างนี้ มันไม่ว่ายน้ำแต่เดินไปบนน้ำเหมือนฮิปโป ดวงตาของมันเบิกกว้าง แต่เห็นได้ไม่ดีนัก อาจจะพอๆกับสายตาของมนุษย์ใต้น้ำ มันพยายามคลานต่ำที่สุดเพื่อเลี่ยงการถูกกระแสน้ำซัดขึ้น เธอเดินหนีอันตรายไปได้ในระดับ 4 ฟุตใต้ผิวน้ำ ในสภาพแวดล้อมที่อันตราย เราพบการปรับตัวได้อย่างน่าประหลาด ผู้แพ้พยายามหาเครื่องมือใหม่ๆเพื่อการอยู่รอด เมื่อถูกต้อนโดยหมาป่าที่หิวโซจนจนมุม เจ้าสัตว์ตัวนี้พร้อมที่จะรับกับชะตากรรม แต่กิ้งก่ามีเขามีทางออกที่น่าประหลาดใจในสภาวะจนตรอก รอยบวมที่ใต้ตาไม่ใช่แผล มันเป็นเครื่องป้องกันตัวอย่างสุดท้ายของกิ้งก่า ด้วยการบีบของต่อมน้ำตาพิเศษ เลือดจะพุ่งไปที่หน้าของหมาป่า เลือดเต็มไปด้วยสารบางอย่างที่มีรสชาติแย่มาก จนหมาป่าไม่อยากจะกินเจ้ากิ้งก่า บนแผ่นน้ำแข็งที่แห้งแล้งในมหาสมุทรอาร์กติก ยากที่จะคิดว่าจะมีสัตว์อะไรนอกจากสัตว์ร้ายหนักพันปอนด์ที่พยายามหาวิธีการยังชีพ แต่หมีขั้วโลกเป็นนักล่าที่มีความอดทนสูงมาก แมวน้ำปลอดภัยชั่วขณะ แต่การขึ้นมาหายใจแต่ละครั้งเสี่ยงกับการถูกซุ่มโจมตี มันเหมือนเกมแมวจับหนู สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขยายเผ่าพันธุ์ด้วยวิธีการที่ไม่เคยพบในสัตว์เลื้อยคลาน การดูแลของพ่อแม่ มีความผูกพันระหว่างแม่กับลูก พ่อแม่ต่อพ่อแม่หรือต่อฝูง ขณะที่ตัวหนุ่มสาวยอมให้ตัวที่มีอายุมากกว่า มันยังแสดงความสามารถที่สำคัญอย่างอื่นอีกด้วย การต่อสู้อย่างนี้หลายครั้งเป็นการฉวยโอกาสช่วงที่สำคัญที่สุดของสัตว์ ช่วงที่ยีนของมันจะถูกถ่ายทอดให้กับรุ่นต่อๆไป
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกพากย์ไทย ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพียง 79 บาท ที่ doczilla.com
บทต่อไปในตำราชีวิตเริ่มที่สัตว์ที่สามารถหยิบฉวยได้ ไม่ใช่เพียงกิ่งไม้ แต่ใช้ความคิดที่ซับซ้อนด้วย ที่นี่ท่ามกลางลิงที่ทำให้เราเริ่มเห็นตัวเอง เรารู้ว่าช่วงต้นของวิวัฒนาการของมนุษย์เกิดในถิ่นที่อยู่แบบนี้ ป่าทางตะวันออกของแอฟริกาที่มีพื้นที่เปิด ที่มีเพียงบรรพบุรุษของเราที่สามารถย้ายเข้ามาอยู่และปรับตัวได้ในการที่จะศึกษาเรื่องการล่าเหยื่อ
And our own ancestors
วิธีที่ดีที่สุด คือการเฝ้าดูสัตว์กินเนื้อในต้นตระกูลของเรา
4 or more million years ago.
As colobus monkeys are pursued by a band of chimpanzees,
4 ล้านปีก่อนหรือกว่า นั้น เมื่อลิงโคโลบัส ถูกติดตามโดยฝูงลิงชิมแปนซี
they witness the terrifying tenacity
เราได้เห็นความ
of both predator and prey.
พยายามอันน่ากลัวของทั้งผู้ล่าและผู้ถูกล่า
As the chimps climb up,
ขณะที่ชิมแปนซีปีนขึ้นไป
the colobus retreat to the highest branches,
ลิงโคโลบัสขึ้นไปกิ่งที่
too slender to bear a chimp's weight.
สูงที่สุด ที่ไม่อาจทานน้ำหนักของลิงชิมแปนซีได้
The male colobus stand their ground against chimps up to 4 times their size.
ลิงโคโลบัสตัวผู้ ยืนหยัดสู้ กับชิมแปนซีซึ่งใหญ่กว่าถึง4 เท่า
They will even take the offensive,
บางครั้งมันเป็นฝ่ายรุกและสามารถ
momentarily driving the chimps back.
ไล่ชิมแปนซีให้ร่นถอยไปได้
Holding his tail out of the chimp's reach,
การเอาหางยึดห่างจากที่ ชิมแปนซีจะไปถึง
this male buys precious time for the escape of the females and young.
ตัวผู้ตัวนี้ สามารถถ่วง เวลาให้ตัวเมียและลูกหนีไปได้นานพอสมควร
With chimps climbing everywhere,
ด้วยชิมแปนซี
one monkey leaps into the arms of death.
ปีนอยู่ทุกหน แห่ง ลิงตัวหนึ่งก็ตกอยู่ในอุ้งมือของมัจจุราช
Even a rear attack by the defending colobus cannot save him.
แม้จะ เป็นการโจมตีจากด้านหลัง โคโล บัสก็ไม่สามารถรอดชีวิตไปได้ ด้วยจำนวนที่มาก การอยู่เป็นกลุ่มและความฉลาด ชิมแปนซีสามารถอยู่รอดได้ในป่าหลายล้านปี มีเพียงบางครั้งที่มันออกมาในที่เปิดโล่งของป่า แต่สายพันธุ์ของมันซึ่งเป็นต้นตระกูลของมนุษย์ ออกจากป่ามาแล้วไม่กลับไปอีก โลกได้ถูกเปลี่ยนแปลงตลอดไป ตามสายพันธุ์ มนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าจะสืบสายพันธุ์มาจากที่ใด 99.9% มีความเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราเป็นอะไร แต่เราเป็นใคร สิ่งที่เราเรียนรู้ที่เราเชื่อและสร้างสรรค์ทำให้เรามีลักษณะที่เหมือนกันเป็นกลุ่ม และความเหมือนกันนั้นมักเกี่ยวข้องกับกาลเวลา ในหลาย ๆ ที่เวลาจะสั้นเมื่ออยู่ในความลำบาก ในสังคมอื่น ๆ เวลาเป็นเหมือนเพื่อนเดินทางที่สบาย ๆ ขณะที่เคลื่อนไปในชีวิตกับปัจจุบันที่ยาวนาน ในที่ราบสูงของปาปัวนิวกินี ชีวิตในสังคมที่ห่างไกลมีความเข้าใจเรื่องเวลาตามแบบของเขา เป็นเวลานับพันปี มนุษย์ยุคหินเหล่านี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ขณะที่เวลาทำให้คนส่วนใหญ่เปลี่ยนไป วัฒนธรรมของชาวฮากาไฮยังเหมือนเดิมด้วยชีวิตลึกลับ ลึกเข้าไปในที่ราบสูงของปาปัวนิวกินี น่าจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่เป็นที่รู้จักที่สุดของโลก แคโรล เจงกิน แพทย์นักมานุษยวิทยา เริ่มทำงานกับชาวฮากาไฮ ช่วยพวกเขาต่อสู้กับไข้มาลาเรียและโรคอื่นๆ ที่คุกคามพวกเขา เธอพบว่าความเห็นเกี่ยวกับเวลาของพวกเขาน่าประทับใจมาก ความรู้สึกเกี่ยวกับเวลาของพวกเขาเหมือนที่คนพูดถึงเวลาของชาวอบอริจินของออสเตรเลีย เหมือนความฝันที่เหมือนเดิมเสมอ เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก มันเกี่ยวโยงกับความเชื่อลึกลับระหว่างบรรพบุรุษและวันนี้ วัฒนธรรมของคนส่วนใหญ่มีรากฐานมาจากประเพณี และประเพณีก็มักจะเกี่ยวพันกับความรู้สึกเรื่องเวลา ทุกหนแห่งเราฉลองกับสิ่งที่เกิดขึ้นและแบ่งปันความเชื่อ นั่นเป็นเครื่องหมายบันทึกการเดินทางผ่านกาลเวลา และเราฉลองด้วยภาษาของดนตรีและการเต้นรำ
Doxilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกพากย์ไทย สมัครตอนนี้เดือนละ 79 บาท ที่ doxilla.com